ไอ้นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยครับ อุบัติเหตุทางฟุตบอล ล่าสุดมาเซโล อุบัติเหตุแล้วครับไม่ตั้งใจ เท้าซ้ายไปยันเข่าของลูเซียโนซานเชสคู่แข่งตรงข้ามจนเข่าหักสองท่อนแบบ เก้าสิบ องศาเรียกได้ว่ามาเซโลถึงกับช็อกแล้วก็ร้องไห้ถึงกับต้องมาพิมพ์ข้อความกล่าวขอโทษจากใจจริงไม่ได้ตั้งใจแต่ล่าสุดเจ้าตัวก็โดนใบแดงไล่ออกไปด้วยความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นล่ะครับ คือมันไม่มีใครตั้งใจเลยครับจังหวะนี้มันคือเกมที่ฟลูมิเนนเซ่ครับทีมของมาเซโลปะทะกับอาร์เจนติโนจูเนียร์ละครับทีมของลูเซียโนซานเชสเสื้อแดงคนนี้นะครับที่ก็โดนอุบัติเหตุร้ายแรงครั้งนี้ไปนี่คือความอันตรายของโลกฟุตบอลคือมันเป็นจังหวะที่มาเซโลสับบอลเข้าซ้ายกระชากขวาเพื่อหนีลูเซียโนซานเชสเนี่ยนะครับแล้วเป็นจังหวะที่ซานเชสเนี่ยเอาขาซ้ายยันมาพอดีแล้วมันเป็นจังหวะแบบโป๊ะเชะคือขาซ้ายปักพื้นพร้อมกับขาซ้ายของมาเซโลเนี่ยนะครับ ยันเข้าแข้งเกือบถึงเข่าจนมันทำให้เข่าบิดแบบ เก้าสิบ องศาหักลงไปกับพื้นแบบน่ากลัวจริงๆอ่ะ แล้วจังหวะนี้คือมาเซโลเนี่ยแกยังไม่รู้ว่าลูเซโนซานเชสเจ็บหนักขนาดไหนครับแต่ที่รู้ๆคือเขาผิดเขาขอโทษกรรมการเขาขอโทษฝั่งของอาร์เจนติโนจูเนียร์ทันที แต่พอมาเซโลได้หันไปเห็นเข่าและขาที่มันเละไปแล้วของลูเซโนซานเชสเนี่ย เจ้าตัวร้องไห้ออกมาทันทีเลยเลยครับลงไปสุดที่เข่าของเพื่อนจนทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามก็ต้องมาปลอบคือมันคืออุบัติเหตุจริงๆนะครับแล้วมาเซโลเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น nice guy อ่ะเขาคือผู้ชายที่แบบไม่ได้ไปไล่เตะใครมั่วซั่วอยู่แล้วนะครับเจ้าตัวก็ผิดหวังแล้วก็เสียใจกับการกระทำของตัวเองเป็นอย่างมากและก็สุดท้ายเจ้าตัวก็โดนใบแดงไปในจังหวะนี้ครับ แล้วมาเซโลล่ะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน อินสตาแกรม ของตัวเองก็คือประมาณว่าขอโทษนะครับกับการกระทำครั้งนี้เขาต้องเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากในสนามเพราะว่าเขาไปทำให้เพื่อนร่วมอาชีพได้รับอาการบาดเจ็บหนักเหลือเกินนะครับก็ขอให้ลูเซโนซานเชสกลับมาเล่นได้ไวที่สุดล่ะครับ แล้วจากที่ผมไปคุยกับแฟนของผมนะครับซึ่งเขาเป็น physical therapist อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะรู้เรื่องอ่าของของร่างระบบร่างกายพวกนี้แหละครับซึ่งแฟนผมคาดการณ์นะครับใช้คำว่าคาดการณ์นะครับว่าอ่าลูเซโนซานเชสเนี่ยนะครับเอ็นไขว้เข่าเนี่ยเจ็บแน่นอนนะครับจาก เอ ซี แอล หรือ พี ซี แอล นะครับรวมไปถึง เอ็น ต่างๆนะครับหมอนรองกระดูกเข่าน่าจะได้รับอาการบาดเจ็บนะครับและอาจจะกระดูกร้าวซึ่งสุดท้ายก็ต้องไปดูผลเอ็กซเรย์จากแพทย์อีกทีหนึ่งว่า อาจะเป็นหนักขนาดไหนแต่ว่าผมก็ส่งรูปให้แฟนดูว่าเฮ้ยการหัก เก้าสิบ องศาของเข่าแบบนั้นมันอาจจะส่งผลกระทบอะไรกับขาได้บ้างอาจจะส่งผลกระทบอะไรที่บาดเจ็บได้บ้างแฟนผมก็บอกมาประมาณนี้นะครับซึ่งก็ต้องพักรักษานานเลยครับ และสัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศไทย หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ละครับ